แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพาซาเจซ่าค่ะ
สวัสดีครั บ แซ่บพาซ่า
วันนี้เขาจะมีปลาส้มอร่อยๆ มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน เป็นปลาส้มของเมืองอุบลค่ะ ปลาแสงแรกด้วย จะน่ากินขนาดไหนรอติดตามชมนะคะ
ครับผมส่วนก่อนอื่นผมขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมก่อนเลยนะครับ
โอ้ย
ขออวยพรให้คุณผู้ชมนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับผมฝนปีใหม่ผมไปฉลองที่ญี่ปุ่นมานะครับเท่าที่รู้กัน
อืม ค่ะ
วันนี้นะครับก็เลยขอเก็บตกพาไปกินหอยนางรมที่เกาะคิวชูกันครับ
ค่ะ ส่วนด้านหน้าเราเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นงานเซรามิกสวยๆนะคะที่เป็นฝีมือของน้องๆคนพิการด้วยที่สำคัญแต่ละชิ้นคือมีแค่ชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นดีไซน์ไม่ซ้ำใครแน่นอนจะมีแบบไหนให้น่าช็อปอีกบ้างลองไปดูกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ ปั้นด้วยรัก วาดด้วยใจ กับ Little nine fineday l ผลิตภัณฑ์เซรามิกจากฝีมือผู้พิการ หากใครกำลังมองหาของแต่งบ้าน แต่งสวน ห้องนั่งเล่น หรือจะเป็นโต๊ะทำงาน แนะนำเลยค่ะ โดยสินค้าของทางร้านมีให้เลือกช็อปมากมายหลายแบบ ทั้งกระถางต้นไม้ จานลวดลายต่างๆ แก้วน้ำ กาน้ำ แป้นเสียบปากกา ปฏิทินตั้งโต๊ะ และอีกมากมาย โดยผลงานแต่ละชิ้นออกแบบมาไม่เหมือนใคร และไม่ซ้ำใครแน่นอน และบางชิ้นมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น วันนี้แซ่บพาซ่ายกหลากหลายผลิตภัณฑ์เซรามิก มาให้คุณผู้ชมเลือกช็อปในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับครูแจ็คนะครับครูสอนศิลปะศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
คุณแจ๊คค่ะอยากให้เล่าถึงหน้าที่ของศูนย์การศึกษาพิเศษหน่อยว่าทำหน้าที่ยังไงบ้างแล้วโครงการดีๆเหล่านี้ค่ะเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อา ได้เลยครับ คือศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดครับ มีหน้าที่เตรียมความพร้อม อ่า เด็กพิการในวัยเรียนตั้งแต่
อืม
ศูนย์ ถึง สิบแปด ปี
ค่ะ
นะครับ เราเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะส่งต่อเขาไปยังสถานศึกษาที่เหมาะสมเช่นใครืเข้าไปเรียนในโรงเรียนปกติได้
อ ม ค่ะ
ก็จะเข้าไปบางคนไปเรียนเฉพาะความพิการได้ก็จะส่งไปแบบนั้นครับแต่ก็จะมีหลายๆคนครับที่ไม่สามารถเข้าไปเรียนในโรงเรียนได้เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะต้องรับบริการที่บ้าน
อืม ค่ะ
ครับ ก็จะมีทั้งบริการแบบไปกลับแล้วก็แบบที่บ้านเลยครับ อันนี้คือหน้าที่หลักของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วโครงการดีๆอันนี้ล่ะคะ
อ่า ส่วนโครงการ Little Nine fineday ครับ เป็นโครงการที่เรา
อืม
เราคิดขึ้นมาทีหลัง
อืม
อันเนื่องมาจากว่าเราพบว่าเด็ก พิเศษหรือเด็กพิการเนี่ย
ครับ
เวลาที่เขาเข้าสู่ระบบสังคมเขาก็ยังไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้
ค่ะ
อา
อ้อ
ครับเราก็เลยคิดว่าอะไรนะที่เราสามารถที่จะช่วยเขาได้ก็กลับมาดูว่าเราเรียนทางนี้มาครับก็เลย
ครับ
อืม
ขออนุญาตให้มีโครงการนี้เพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับผู้พิการครับก็เลยคิดโครงการ Little Nine fineday ในการทำอาชีพเซรามิกให้กับผู้พิการครับ
ค่ะ อืม ทำให้น้อง ๆ ได้มีอาชีพ
ครับ
ครับผม
ด้วยฝีมือของตัวเองนี่
อา แล้วชื่อนี้อะครับ Little nine fineday
ครับ
มาได้ยังไงครับผม?
ครับก็ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษครับเรามีกลุ่มที่เด็กพิการนะครับเก้ากลุ่มเก้าประเภท
อืม
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็เลขเก้าคือเลขของของการพัฒนาเราดูแลพัฒนาการครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเด็กก็มีความสามารถได้ทีละนิด
อืม
ครับ
ค่ะ
มันก็คือ Little
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็อยากจะบอกกับทุกๆคนที่มีโอกาสได้ดูแลเขาว่าเวลาที่อยู่กับเด็กพิเศษก็ต้องใจเย็นๆนะครับ
อ
เออ จริงครับ
ก็ก็ก็เลยเป็นคำที่เรารวมขึ้นมาว่าก้าวเล็กๆในวันสบายๆ
า อืม ค่อย
Little Nine fineday ครับ
ๆเป็นค่อย ๆ ไป
ใช่ครับ
อา ทีนี้เรื่องของความยากง่าย เพราะว่าเอาจริง ๆ งานศิลปะเนี่ยมันไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคน อย่างฝนเนี่ย
ครับ
ถ้าครูแจ็คสอนฝนยากแน่นอน
เออ
แล้วน้อง ๆ อะค่ะที่เป็นคนพิการ เขาสอนเราต้องมีเทคนิคอะไรพิเศษสอนเขาเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ?
ก็อย่างอย่างคำว่า Friday เลยครับก็
ครับ
ค่ะ
ต้องใจทำใจสบายๆไว้ก่อนครับ
เออ
อืม
ซึ่งเวลาที่เราเราพบว่าเด็กคนไหนที่สนใจเราก็จะฝึกให้เขาอะครับทดลอง
ค่ะ
ในสิ่งที่เขาชอบเนาะ
ว่า ใช่ครับเพราะว่าการทำเซรามิกมันมีกระบวนการค่อนข้างจริงๆก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าต้องลองว่าให้ให้ให้เด็กได้ทดลองว่าเขาเหมาะกับการขึ้นรูป
อื
ครับ
เหมาะกับการเขียนลาย
ม อ๋อ
อ่าเหมาะกับเหมาะกับตรงไหนเราก็จะให้เขาเนี่ยได้ได้ทำสิ่งนั้น
ค่ะ อืม
ครับแต่ว่าเริ่มต้นก็จะให้เขาลองทุกทุกขั้นตอนเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วมาดูว่าเขาชอบแบบไหนก็ให้เขาทำงานที่เขาชอบ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเขาได้ทำในสิ่งที่ถนัดอะ
ชอบแล้ว
เขาก็จะเหมือน shine ก็จะ
อืม
จริงครับ
ส่องแสงออกมาเนาะ
จริงครับจริงครับ
นี่
อืม
ครับ
แล้วผลงานของเราอะค่ะ อยากให้ครูแจ็คช่วยแนะนำหน่อยว่า มีเริ่มต้นเป็นชิ้นงานยังไงอะไรบ้าง?
ครับคือการขึ้นรูปทำได้ค่อนข้างหลากหลายที่ง่ายที่สุดเลยเนี่ยคือการเทน้ำดิน
ค่ะ
ครับ
ลงแม่พิมพ์
อืม อ๋อค่ะ
ครับแม่พิมพ์ที่เตรียมไว้ก็เป็นปูนปลาสเตอร์
ค่ะ
ครับแล้วก็มีการขึ้นรูปแบบง่ายๆในการทำสแลบครับเช่นอันด้านหน้าเนี่ยครับที่เป็นพิมพ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
อ๋อ
มันเป็นการคลึงดินให้เป็นแผ่น
อืม
ครับแล้วก็ตัดเป็นชิ้นงานออกมา
ค่ะ
ครับ
ง่ายๆแบบนั้นเลยครับครับ
อ๋อ
พอเด็กที่ทำแบบนั้นได้ก็อาจจะมาฝึกในการขึ้นรูปโดยการปั้นในการปั้น
ใช้มือปั้นหมดเลย
ใช่ใช่ใช้มือปั้นหมดเลยครับ
โอ้โอ้โฮ ไม่ง่ายเลยอะ
ครับ ครับ
เริ่มจากอาจจะเป็นจาน เป็นแก้ว อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ?
ใช่ครับแล้วเด็กที่เก่งขึ้นเราก็จะสามารถปั้นอะไรที่มันละเอียด
อืม
ครับ
ชิ้นเล็ก ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ งานชิ้นเล็กคือจะเป็นงานที่ละเอียดกว่าเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เหรอ ผมนึกว่าชิ้นใหญ่คือเป็นงานยาก
อา
ชิ้นเล็กคือละเอียดกว่า
ชิ้นใหญ่ทำง่ายครับชิ้นใหญ่ทำ
อ๋
อ๋อครับ
ง่ายครับ
อ
ผม
อา แล้วอย่างผลงานทั้งหลายเหล่าเนี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นฝีมือน้อง ๆ ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
โดยมีครูแจ็คให้คำแนะนำ
โดยมีผมเป็นคนแนะนำใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
สวยมากเลย แล้วราคาเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างคะ ที่คุณผู้ชมสามารถช็อปได้?
อา เริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า บาท ที่พิณแบบชิ้นเล็ก ๆ นี่เลยครับอ่า
ครับ
ยาวไปจนถึง
อืม
พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อา
จะสังเกตว่าเราจะลงท้ายด้วยเลข เก้า เสมอตามชื่อโครงการเรา
ค่ะ
Little Nine ครับ
อ๋
ครับ
ครับ
อ นี่ ก็คือราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับเป็นงาน
ครับ
handmade
ถูกต้อง
ทีนี้เราอยากไปคุยกับน้อง ๆ หน่อยว่า น้อง ๆ เขาได้ทำงานศิลปะแบบนี้เป็นไงบ้าง ดีไหมพี่บุช
ไปกันครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญครูแจ็คกับพี่บุชด้วย สวัสดีค่ะน้องน้องดง
สวัสดีครับน้อง ๆสวัสดีครับ
ครับ
น้องดงคะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง ได้มาทำงานศิลปะแล้วมันทำให้เรามีความสุขยังไงบ้าง?
มีความสุขครับ
เหรอ?
ใช่ เวลาคนเขามาดู ผ ผลงานของเรา ผมชอบครับ
อืม แล้วมีรายได้ด้วยใช่ไหม
ครับ
ดีไหมคะอันเนี้ย ดีที่สุดเลยเนาะ
ดีเลยครับ <chuckles>
เออ
อา ผมขอถามน้องหน่อย แล้วน้องถนัดงานประเภทไหนครับ?
อืม
ขึ้นรูปด้วยมือครับ
ขึ้นรูปด้วยมือแบบที่ทำอยู่ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ
อันนี้คือกำลังแกะลายด้วยใช่ไหมคะ?
โอ้
ใช่ครับ
โอ้
โอ้โฮ
ใช่ครับ ก็ต้อง ต้องปั้นขึ้นมาเป็น เป็นลักษณะของแก้วทรงกระบอกแบบนี้ครับก่อน
ครับ
ค่ะ
พอเริ่มอยู่ตัว เอ่อ อากาศทำให้ดินเย็นลงนะครับ แล้วก็พอแข็งขึ้นนิดหน่อย
อืม
ดงก็จะมาแกะลายปะนั่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็จะได้
อืม
ม
แก้วที่มันต่างกันออกไปครับ
นี่ แล้วทีนี้ขอถามอีกท่านหนึ่ง น้องเก้ น้องเก้เป็นผู้พิการทางหูใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวต้องให้ครูแจ็คช่วยเป็นล่ามให้
ได้เลยครับ
ครับ
อยากถามถึงความ ความภูมิใจกับความสุขที่ได้ทำงานนี้
เขาชอบวาดรูปครับ
อื
ตั้งแต่เล็กจนโตครับ
ม
ก็ชอบวาดรูปมาโดยตลอด
โอ้
เขามีลูกครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเลี้ยงลูกได้ อาชีพการทำเซรามิกเนี่ยช่วยให้เขาเลี้ยงลูกได้
อ๋อประทับใจมากเลยเนาะ
อืม เนาะเป็นทั้งความสุขแล้วก็ความภูมิใจอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปคุยกับครูแจ็คทางด้านนู้นต่อ
ครูแจ็คนี่ต้องเรียนเพิ่มเติมไหมครับผมภาษามือใช่ไหมครับ?
ภาษามือใช่ไหมครับครับ เป็นความชอบที่ตอนที่เริ่มต้นทำงาน รู้สึกว่าภาษามือมีเสน่ห์นะครับแล้วก็สนใจแล้วก็ฝึกมาโดยตลอด
ครับ โอ้
ครับ
นี่เนาะ
เก่งมากเลยครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วทีนี้อยากให้ครูแจ็คค่ะ พูดถึงคุณค่าของงาน handmade หน่อยเพราะว่าหลาย
อืม
ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้ว <tsk> มันมีคุณค่าสำคัญยังไงบ้าง
ได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะ อยากจะบอกว่างาน handmade เนี่ยมันทำได้ยาก คือการ
อื
การ การทำงานเซรามิกอะครับ
ม
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าทั่วไปในท้องตลาดมีเซรามิกค่อนข้างหลากหลาย แ
อืม
ค่ะ
ต่ว่าจริงๆแล้วที่มาของงาน handmade กับงานที่เป็นงานอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
อืม
ค่อนข้างต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม
ใช่
งานระบบอุตสาหกรรมเนี่ยเขาสามารถผลิตได้ครั้งละ
จำนวนมาก
มากๆครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนเขา เขาเขาจะทำได้รวดเร็วอะครับแล้วเขา
ครับ
อืม
ก็จะขายได้ถูก
ครับ
ครับแต่ว่างาน handmade เนี่ยน้องโดยเฉพาะ handmade ที่ผลิตโดยผู้พิการนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
น้องๆด้วยความยากลำบากในการฝึกฝนแล้วก็การทำงานที่ที่บางครั้งเนี่ยมีอุปสรรคทางร่างกายของเขาอยู่แล้วเนี่ยครับก็ทำให้เขาค่อนข้างทำงานได้อย่างช้า
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เอ่อคือในกระบวนการผลิตซึ่งแค่การขึ้นรูปเนี่ยก็ทำได้ต่างกันมากๆแล้วที
อืม อืม
ค่ะอืม
เดียว ก็อยากจะให้อยากจะให้มองว่าเรื่องของคุณค่าในการทำงาน handmade
อืม
มันมันมันค่อนข้างที่จะมีคุณค่าในกระบวนการผลิต
ค่ะ
นะครับแล้วก็ของแต่ละชิ้นต่างกันทุกชิ้นครับ
ค่ะ
เออ
จะเรียกว่าชิ้นเดียวในโลกทุกๆชิ้น
มี อืม
ก็ได้เนาะ
ก็ได้ ครับ
จริง
ครับ อยากฝาก Little Nine Finedays กับคุณผู้ชมด้วย เพราะว่าแต่ละชิ้นมีความหมายมากกว่าจะขึ้นรูปได้ชิ้นหนึ่ง
อืม
ครับ
นะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้พิการนะช่วยเหลือน้อง
ใช่
ๆ ด้วยครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจต้องไปอุดหนุนยังไงที่ไหนได้บ้างคะ?
อืม
ก็ทางที่ศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรามีหน้าร้านเล็กๆ
อืม
อืม
สามารถ walk in เข้ามาเลือกชมสินค้าของเราได้ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราด
อืม เผื่อใครไปเที่ยวจังหวัดตราด
ครับ
ใช่ครับ
แวะไปได้
ใช่ครับแล้วก็เรามี Facebook Page ครับที่ชื่อเดียวกันว่า Little Nine Friday
ค่ะ อา ค่ะ
ครับ
พิมพ์ชื่อนี้แล้วก็เข้าไปเลือกช็อปกันได้เลยครับ
เนี่ยฝนเข้าไปดูล่าสุดจะมีอันเนี้ยเกี่ยวกับตัวแคคตัสใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ครับ
ให้ช็อป
ก็ขออนุญาตคุยถึง Cactus Thailand นิดนึงครับก็เราทำงานร่วมกันมาค่อนข้างยาวนานครับแล้วปีนี้ครับ
ได้ครับ
Cactus Thailand นะครับแล้วก็บางจากเราได้ทำเวิร์กช็อป
อืม
นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะพาเด็กๆนักเรียนที่เข้ามาเวิร์กช็อปของเรานะครับเข้าไปแข่งขันในรายการประจำปีของ Cactus Thailand ที่จะจัดขึ้นในเดือนมีนาคมนะครับ
ค่ะ
เออ
ก็คอยติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับกับพวกเราแล้วก็
ค่ะ
Cactus Thailand ด้วยครับ
ค่ะ
ได้เลยครับ ต้องไปตามกันที่เพจ วันนี้ต้องขอบคุณครูแจ็คมากเลยครับ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
ผมขอบคุณ
ค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ เตรียมรอช็อปเลยค่ะ กับปลาส้มเมืองอุบล และเดี๋ยวตามพี่บุชไปชิมหอยนางรมสดที่เกาะคิวชู ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
กลับมาเบรกนี้ค่ะ ใครที่ชอบทานปลาส้มนะคะ ลองไปชิมปลาส้มแสงแรกดูนะคะ ที่จังหวัดอุบลค่ะ ใครที่ทานมังสวิรัติเขามีแบบที่ทานได้ด้วยนะ ไม่รอช้าตามแพมไปเลยค่ะ
เจซ่าพาแซบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจซ่าพาแซบค่ะวันนี้มีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลานะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ และอยู่กับเจ้าของด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ลื่นวิลาสินีจันทลุขา จากบริษัทบ้านหมื่นปีค่ะ ผลิตภัณฑ์ปลาแสงแรกจากจังหวัดอุบลค่ะ เมืองแห่งปลาแซบหลายและมีพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม จึงเป็นที่มาของปลาแสงแรกค่ะ
นี่ วันนี้มีอะไรมาแนะนำคะ
ปลาส้มอาบแดดแสงแรกจากจังหวัดอุบลค่ะแปดสิบเก้าบาท
โอ้โฮ นี่เอาไปทอดได้เลยเนาะ
อันนี้เข้าเวฟหนึ่งนาทีพร้อมทาน
เอาเข้าเวฟทานได้เลย พร้อมทานโอ้ยิ่งดี
ค่ะ พร้อมทานเลยค่ะ
ต่อมาตรงนี้คืออะไรนะคะ
ปลาส้มทรงเครื่องจากสมุนไพรเราอัดเนื้อสมุนไพรแน่นๆค่ะ น้ำพริกปลาส้มฟูคั่วหอมแดงนี่เป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้จากการที่เราแปรรูปปลาอาบแดด
อา
กลายเป็นน้ำพริกแซ่บๆค่ะ
แล้วเห็นมีจากพืช คนไม่ทานเนื้อปลาคือทานได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้ทุนนวัตกรรมและวิจัยจากของมออุบลนะคะ
โอ้โฮ
ปลาส้มจากพืชจากขนุนถั่วชิกพีลูกเดือยเป็นทางเลือกของ
อื้อ
คนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์หรือลดเนื้อสัตว์นะคะ
ฮือ อร่อยเพราะมันจะมีความเปรี้ยวๆ เค็มๆ
ใช่ค่ะ
เหมือนมาก อะ ต่อมา คืออะไรคะเนี่ยอา
ปลาหยองค่ะ ปลาหยองคั่วงาขี้ม่อน
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นปลาหยองกรอบแก้วนะคะ
ตรงกลาง ได้เลยพี่รื่นค่ะ
หนึ่งเสิร์ฟ
แล้วสีเขียวๆล่ะคืออะไรคะ
อ่าอันนี้ปลาหยองคะน้าเคล
แล้วมันเหม็นเขียวไหมถามจริง
ไม่ค่ะ
เพราะหลายคนได้กลิ่นเขียวเนี่ยคือไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ เราอบแล้วเราก็สกัดออกมาเป็นผง แล้วก็เอามามิกกับเนื้อปลาหยองแล้วเราคั่วด้วยสมุนไพร
อ้อ นี่ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไรคะเป็นซองแบบนี้
อ่า เริ่มต้นจากกระปุกเล็กกระปุกละ ยี่สิบห้ากรัม เราขายที่สี่สิบ
อา
บาท วันนี้เรามีโปรด้วยค่ะ
อา เดี๋ยวโปรไว้ทีหลังยังไม่ได้ชิมขนมเปี๊ยะเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
วันนี้มีขนมเปี๊ยะมาด้วยนี่
ค่ะ ทานข้าวแล้วต้องทานหวานค่ะ
อา แต่ไส้ข้างในคืออะไรคะ
ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะไส้ปลาหยอง เราต่อยอดจากปลาหยอง
แปลก พี่รื่นค่ะจะบอกว่านุ่มหอมเนย ด้านในเนี่ยหวานเค็มได้รสชาติของปลาหยองกำลังดี
ค่ะ
คุณผู้ชมอันเนี้ยไม่ซื้อไม่ได้เลยนะ อร่อยมาก ดีเลยอะ แล้วมีเป็นคุกกี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ทาน
คุกกี้ปลาเหรอ
คุกกี้ปลาหยองอีกค่ะ สั่งซื้อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง นะคะ
แล้วเห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นยังไงคะ
มีโปรค่ะ อ่า รุ่น ยี่สิบห้ากรัมนี่ค่ะ ปกติ สี่สิบ บาท เราขาย สามกระปุกร้อยเลยค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่รื่นมากเลยนะคะ
ค่ะ
สักซองไหมคะ มีประโยชน์มากๆ เดี๋ยวซื้อฝากค่ะ
น่ากินมากเลยอะขนาดมีปลาส้มที่เป็นมังสวิรัติยังน่ากินเลยนะคุณ
อืมผม ใช่ผมสนใจทำจากขนุนแล้วก็ถั่วชิกพีใช่ไหมน่าลองครับ
อ้อ ใช่ แล้วคุณบุชมีอะไรนะคะวันนี้
อาทุกฤดูหนาวของญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะนิยมไปทานหอยนางรมกันผมก็ไปกับเขาบ้างไปชมกันครับ
อืม
ช่วง แซ่บ from Japan กับบุชเลอชาน
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ถึงฤดูการกินหอยในช่วงหน้าหนาว เริ่มต้นจากเดือนตุลาคม ไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับผมที่เกาะคิวชูเนี่ยก็จะมี Oyster Hut เอาง่ายๆว่าเป็นร้านอาหารที่เปิดริมทะเลเฉพาะฤดูกาลนี้เท่านั้นครับผมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมานั่งปิ้งหอยนางรม กินกันให้แบบจุกๆไปเลยครับผม ซึ่งผมอยู่ที่ร้านโนบุริน ถ้าใครมาช่วงเสาร์อาทิตย์ แนะนำให้จองที่นั่งล่วงหน้า เพราะว่าคนญี่ปุ่นก็ชอบปิ้งหอยไม่แพ้นักท่องเที่ยวเลยครับผม มาถึงก็สั่งอาหารแล้วก็เริ่มปิ้งได้เลยครับ สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมมานะ ก็คือใจแล้วก็กระเป๋าตังค์ครับผม พวกเตาปิ้งอุปกรณ์การปิ้งรวมถึงเสื้อ จะใส่เสื้อไปทำไมใช่ไหมครับ น้ำหอยมีสิทธิ์กระเด็นครับ และน้ำร้อนด้วย ส่วนหอยนางรมสด ใครสงสัยว่ามีไหมมีนะครับ ซึ่งที่นี่ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ จิ้มโชยุเอาครับ baby แต่ Oyster Hut บางที่อนุญาตให้นำน้ำจิ้มมาจากบ้านเองนะครับ ซึ่งถ้าผู้ชมจะไปร้านไหนไปศึกษาไว้ที่เว็บไซต์ร้านเขาได้ครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าหอยนางรมช่วงฤดูหนาวเนี่ยมีความอวบอิ่ม รสชาติเขาเข้มข้นล้ำลึก แค่ใส่โชยุหรือน้ำเลมอนก็จะได้รับรสชาติของหอยนางรมไปเต็มๆครับ นอกจากหอยนางรมก็คือหอยเชลล์ครับผมที่คนส่วนใหญ่นิยมทาน เหยาะโชยุตอนปิ้งยิ่งอร่อย และก็ยังมีกราแตงปู ต้องบอกเลยว่าแต่ละ Oyster Hut หรือโรงปิ้ง oyster แต่ละที่เนี่ย ก็จะมีของทานเล่นให้คนสั่งกันแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม เมนูนี้ก็จะเป็นชีสและมันปูผสมกัน แต่ที่ผมชอบจริงๆ ก็คือหอยนางรมนี่แหละ แต่ที่ผมชอบจริงๆนะ ก็คือหอยนางรมนี่แหละครับ เพราะหอยนางรมช่วงฤดูหนาวเนี่ย มันตรงฤดูที่สุด แล้วก็รสชาติดีที่สุดครับ ใครไม่ได้ทำกับข้าวก็ปิ้งได้แน่นอนครับ เขาแงะไม่ได้ยากครับ เครื่องมือพร้อมนะ อยากให้ทุกคนได้มาลอง เสพบรรยากาศสไตล์คิวชู หรือญี่ปุ่นตอนใต้ ร้านโนบูรินเนี่ย คนดังมากันเพียบครับ แซ่บพาซ่าก็มาแล้วจ้ะแม่ ถ้าใครจะมาญี่ปุ่นช่วงนี้อย่าลืมมาปิ้งหอยที่ Oyster Hut ที่เกาะคิวชูกันครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
โอ๊ยดูคุณแล้วคือหิวมากหิวหอยนางรมมาก
น่าลองไหมฝน
โอ้น่ากินสุดๆอา
ลืมบอกเลยถูกมากประมาณโลละประมาณสามร้อยเองมั้ง
สามร้อยบาท
เออสำหรับปิ้งอ่ะ คุ้มครับผม
บินไปเลยดีกว่าหนีป๊อปปี้ไปเลย
อืม <chuckles>
<laughs> ส่วนพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมขาถ้าเกิดว่าใครชอบกระเป๋าสวยๆนะคะที่ทำจากป่านศรนารายณ์รวมถึงมีหมวกมีเข็มขัดให้ช็อปกันด้วยที่สำคัญคือมีโปรที่ราคาดีมากๆรอติดตามชมพรุ่งนี้นะคะ
อืม อืม ส่วนจบรายการเรานะครับอย่าลืมติดตามชมข่าวสามสีครับผม
ค่ะวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า